สาเหตุที่จีนออกมาเคลื่อนไหวนะครับหลักๆเนี่ย เกิดจากสหรัฐอเมริกานะครับใช้วิธีการนะครับ โลกล้อมจีน นะครับโดยให้อาเซียนเป็นหลักในการล้อมจีนนะครับไปเดินสายตามประเทศต่างๆเพื่อกดดันจีนหลังจากจีนรัสเซีย นะครับแล้วก็ ซาอุดิอาระเบียร่วมกันบีบขึ้นเรื่องของราคาน้ำมันในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกา กำลังเสียเปรียบทั้งเรื่องของอาวุธของชัดเจนนะครับเรื่องของไฮเปอร์โซนิกก็แพ้ จีนกับรัสเซีย นะครับทำให้สหรัฐอเมริกาดิ้นทุกอย่างสหรัฐอเมริกากำลังโดนบีบหลังจากแพ้สงครามในตะวันออกกลางคราวนี้ก็กำลังบีบจีนกลับคืนนะด้วยการหว่านล้อมให้อาเซียนมาลุมกินโต๊ะจีน นะครับเพื่อที่จะ ต้องการแหล่งพลังงานใน พม่านะครับโดยเฉพาะที่รัฐยะไข่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีทั้งเรื่องแปลกนะครับแล้วก็เรื่องการเคลื่อนไหวของมหาอำนาจซึ่งส่งผลกระทบต่อพวกเรานะครับมารายงานในเชิงงานวิเคราะห์ และเชิงงานสังเคราะห์ให้ทราบ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับปรากฏว่าปั่นป่วนทั่วยุโรปปรากฏว่าเบลเยียมชาติล่าสุดเกิดการประท้วงรุนแรงต้านข้อจำกัดสถานการณ์โควิด -19 ตำรวจเบลเยียมและผู้ชุมนุมนะครับเกิดการปะทะกันบนท้องถนนกรุงบรัสเซลส์นะครับ เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนระหว่างการประท้วงต่อต้านการล็อกดาวน์หลังจากก่อนหน้านี้มีการประท้วงขณะเดียวกันในชาติยุโรป คัดค้านการยกระดับความเข้มข้นนะครับจำกัดต่างๆนานาท่ามกลางการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโควิด -19 ที่ทวีความรุนแรงมากขึ้น มีประชาชนที่เบลเยียมนะครับชุมนุมที่เมืองหลวงกว่า 35,000 คนซึ่งเริ่มต้นด้วยการก่อความ สงบก่อนเลี้ยวเข้าสู่ความรุนแรง ผู้สื่อข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้ประท้วงสวมเสื้อฮู้ดสีดำขว้างปาก้อนหิน ใส่ตำรวจตอบโต้ที่เจ้าที่ตำรวจใช้น้ำฉีดรุกคืบเข้าไปหาบริเวณแยก สี่แยกหลักแห่งหนึ่งด้วยทางด้านสำนักงานใหญ่ของกรรมาธิการนะครับของฝั่งของยุโรป ในขณะที่สหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะมีไฟเซอร์ยอดโควิด -19 นะครับในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงกว่าตลอดปี 2020 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สหรัฐอเมริกาผ่านหลักหมายที่น่าเศร้าจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในปี 2021 แซงหน้ายอดผู้เสียชีวิตรวมปี 2020 เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมทั้งเหลือเวลาอีกเดือนเศษกว่าจะสิ้นปีตามรายงานของ Wall Street Journal สื่อมวลชนของ สหรัฐอเมริกา นะครับจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับพบว่ายอดผู้เสียชีวิตโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่แตะระดับ 770,691 รายในขณะที่ข้อมูลของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติ สหรัฐหรือ CDC บ่งชี้ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับที่เกี่ยวข้องกับโควิด -19 ในปี 2020 อยู่ที่ 385,343 รายนั่นหมายความปี 2021 ยอดผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 นั้นปรากฏว่า เสียชีวิตไปแล้วนะครับ 380,000 เนี่ยนะครับรายในสหรัฐอเมริกามากกว่าปี 2020 และแน่นอนว่าตัวเลขดังกล่าวมีแต่จะเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากยังเหลืออีก หลายวันหลายสัปดาห์ติดกว่าจะถึงสิ้นปีหลักหมายอันน่าเศร้าของสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ นะครับเกิดขึ้นแม้ข้อเท็จจริงจะมีวัคซีนต้านโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ 3 ตัวที่รับอนุมัติในประเทศนี้ล่าสุดอนุมัติใช้กับเด็กอายุ 5 ขวบฮะ ซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็มีการ ฉีดไปแล้วนะครับ บางเข็มราว 69% และฉีดครบโดสแล้ว 59% นะก็ ไฟเซอร์ก็ยังเอาไม่อยู่ในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับขยายวัคซีนฉีดให้กับ เข็มกระตุ้น นะครับครอบคลุมประชากรวัยผู้ใหญ่ คณะผู้ควบคุมกฎระเบียบของสหรัฐอเมริกาขยายเขตผู้มีสิทธิฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็มกระตุ้นแก่ประชากรวัยผู้ใหญ่ทุกคนนะครับที่ผ่านมาเปิดทางให้ชาวอเมริกันอีกหลายล้านคนได้รับภูมิคุ้มกันเพิ่มเติมสำหรับ การต้านโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ท่ามกลางเคสผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น เร็วๆนี้ ในขณะที่อลหม่านแก๊งขโมยของอาละวาดหนักในสหรัฐอเมริกาล่าสุด 80 คนฮะยกพวกปล้นระดม ห้างหรูในซานฟรานซิสโก นะครับผู้ต้องสงสัย 3 คนฮะปรากฏว่าถูกจับ หลังจากที่ก่อเหตุหัวขโมยหลายสิบคนยกพวกปล้นสะดม ห้างสรรพสินค้านอสตอมสาขาหนึ่งในซานฟรานซิสโกในสหรัฐอเมริกาในสิ่งที่ตำรวจเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ทุบกระจกและ กวาดข้าวของวิ่งหนี นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้บริเวณดังกล่าวฮะเป็นเครือข่ายของ CNN บอกว่าคนร้ายสวมหน้ากากและถืออุปกรณ์บางอย่างนะครับซึ่งน่าจะเป็นชะแลง มันคือกลุ่มม็อบตำรวจพุ่งเข้ามาแล้วก็ราวกับภาพยนตร์ นะครับมันบ้ามากๆมันเป็นฉากที่น่ากลัวที่เกิดขึ้น ตอนนี้ก็กำลังอาละวาดหนักในสหรัฐอเมริกาในขณะที่มีข่าวดีในญี่ปุ่นฮะปรากฏว่าโควิด -19 ระลอกที่ 5 แทบจะหายเกลี้ยงแล้ว คาดเดลต้านะครับกลายพันธุ์จนสูญพันธุ์นะครับการแพร่ระบาดระลอกใหม่ซึ่งเป็นระลอกที่ 5 ของญี่ปุ่นฮะเกือบจะหายไปอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้ซึ่งทำเอานักวิทยาศาสตร์บางคนฉงนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนหนึ่งบ่งชี้ว่ามันปีต้นตอมาจากการที่ตัวกลายพันธุ์เดลต้านะครับแพร่เชื้อได้ง่ายเกิดการกลายพันธุ์จนกระทั่งสูญพันธุ์บนเกาะแห่งนี้แปลกดีเหมือนกัน นะฮะในขณะที่ ผู้บัญชาการนะฮะกองกำลังอวกาศยอมรับเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกของอเมริกันนั้นยังไม่สามารถสู้ของจีนกับรัสเซียได้เลยนะครับ ผู้บัญชาการอาวุโสของกองบัญชาการอวกาศของสหรัฐอเมริกานะครับออกมายอมรับว่าอเมริกันกำลังพยายามที่จะไล่ตามเทคโนโลยีขีปนาวุธ เร็วเหนือเสียงไฮเปอร์โซนิกของจีนนะครับเพียง1สัปดาห์หลังจากที่มีรายงานว่าปักกิ่งทดสอบความสำเร็จ ในการทดสอบขีปนาวุธติดจรวดนิวเคลียร์ลูกหนึ่งซึ่งวนไปรอบโลกนะครับระดับต่ำก่อนจะดิ่งลงสู่เป้าหมายนะครับ พลอากาศเอกเดวิดทอมสันรองหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการด้านอวกาศ ของกองกำลังอวกาศสหรัฐอเมริกากล่าวในเวทีเสวนาด้วยความมั่นคงแห่งชาติว่ารัสเซียเพิ่งทดสอบยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกจากเรือรบในมหาสมุทร อาร์กติกเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้วซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า2มหาอำนาจเป็นคู่แข่งสำคัญของสหรัฐอเมริกามุ่งมั่นในการพัฒนา เทคโนโลยีชนิดนี้จนสามารถแซงหน้าอเมริกันได้อย่างรวดเร็วนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะเป็นเหตุการณ์ระทึก นะครับปรากฏว่าคนร้ายขับรถ SUV นะครับพุ่งชนขบวนพาเหรดนะครับคริสต์มาสในวัน ใน วิสคอนซิลได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตายกว่า 20 ราย เหตุเกิดฮะคนร้ายนะครับขับรถอเนกประสงค์หรือ SUV พุ่งเข้าชนขบวนพาเหรดในเทศกาลคริสต์มาสนะครับในวอเคชารัฐ วิสคอนซิลนะครับทำให้มีผู้ร่วมงานเด็กผู้ใหญ่ถูกชนไม่ต่ำกว่า 20 คนขณะที่ตำรวจระบุว่าอาจมีคนเสียชีวิตด้วย CNN อ้างข้อมูลจากสตีเวน โฮเวิร์ดผู้บัญชาการตำรวจดับเพลิงระบุว่ามีผู้รับบาดเจ็บและนำส่งโรงพยาบาลอย่างน้อย 23 คนโดยเป็นผู้ใหญ่ 11 แล้วก็เด็ก 12 ผู้เห็นเหตุการณ์ อีกคนประเมินว่า SUV คันนี้น่าจะพุ่งชนคนขับด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า 64 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สื่อ CBS ได้มีการโพสต์ภาพของรถยนต์ SUV คันสีแดงที่อยู่ในสภาพฝากระโปรงพังยับเยินซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่สายการบินปรากฏว่า พลาดปล่อยคู่รักขึ้นผิดเที่ยวนะครับไปไกลจากจุดหมายปลายทางถึง 1,900 กิโลเมตร คู่รักคู่หนึ่งจองเที่ยวบินของสายการบินไรอันแอร์มุ่งหน้าสู่สเปน แต่พอถึงจุดหมายปลายทางทั้งคู่นะครับถึงกับตะลึงมาพบว่าอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งบนกรีซแทนซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 1,200 ไมล์ หรือประมาณ 1,900 กิโลเมตร นะครับฮิลไรราและฟารุซิกนะครับจากอังกฤษมีความตั้งใจจะเดินทางไปพักผ่อนที่เมือง เซบียาด้วยสายการบินต้นทุนต่ำหลังลูกชายออกตั๋วเดินทางเป็นของขวัญหลังจากเช็คอินที่สนามบินสแตนสเต็ดนะครับซึ่งทั้งสองบิน คิดว่าเป็นเที่ยวบินของเขาพร้อมกับบัตรผ่านทางขึ้นเครื่องโดยไม่มีปัญหาใดๆกว่าพวกเขาจะรู้ตัวอีกทีเครื่องบินก็ถึงเป้าหมายปลายทางนะซึ่งห่างออกไปจากจุดที่ต้องการไป 1,900 กิโลเมตรนะครับเพื่อลงจอดยังสนามบินและเรียกบริการแท็กซี่นะครับให้ไปส่งยังที่พัก ทั้งคู่บอกว่าโทรศัพท์ของเราแจ้งว่ายินดีต้อนรับสู่กรีซจากนั้น คนขับแท็กซี่บอกว่าที่นี่ไม่ใช่สเปนนะครับ พวกเขาเผยว่าพยายามพูดคุยกับพนักงานของสายการบินของ Ryanair นะครับหลังจากความจริงเกิดความผิดพลาดใหญ่หลวงแต่กลับถูกพนักงานหัวเราะแทนและได้รับข้อเสนอว่าจะให้ค้างคืนที่โรงแรม1คืนทั้งที่เที่ยวบินสำหรับมุ่งหน้า กลับบ้านเที่ยวต่อไปจะต้องรอนานถึง4วันเลยทีเดียว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนะย้ำพร้อมจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีไม่คุกคามอาเซียน ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนฮะกล่าวในการประชุมสุดยอดอาเซียนนะครับจีน สมัยพิเศษ ครบรอบ30ปีความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับจีนนะครับผ่านระบบทางไกลนะครับโดยยืนยันว่าปักกิ่งจะไม่ใช้อิทธิพลจากการเป็นประเทศขนาดใหญ่คุกคามเพื่อนบ้านในภูมิภาค ท่ามกลางปัญหาข้อพิพาททะเลจีนใต้ที่กำลังทวีความตึงเครียดจีนจะยังคงเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเป็นมิตรที่ดีเป็นหุ้นส่วนที่ดีของอาเซียนตลอดไป สื่อรัฐบาลจีนรายงานคำแถลงของสีจิ้นผิงผู้นำจีนย้ำว่าปักกิ่งจะไม่ใช้อำนาจหรือความเป็นประเทศใหญ่ข่มเหงรังแกประเทศที่เล็กกว่า และพร้อมจะร่วมมือกับอาเซียนเพื่อกำจัดการแทรกแซง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะปรากฏว่าเป็นเรื่องแปลกๆฮะปรากฏว่าชายอินเดีย ยังไม่ตาย ถูกแช่แข็งในห้องดับจิตเป็นเวลา1คืนนะครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันชายอินเดียรายหนึ่ง ถูกเข้าใจว่าเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยโดนนำร่างไปไว้ในตู้แช่แข็งของโรงพยาบาล1คืนก่อนญาติมาพบว่าเขายังมีลมหายใจอยู่ นะครับศรีเกตกุมารวัย 45 ปีถูกรถจักรยานยนต์พุ่งชนที่เมืองโมราดาบัดนะครับทางตะวันออกของกรุงนิว เดลี ถูกนำส่งยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเอกชนในสภาพอาการสาหัส นะครับซึ่งปรากฏว่าแพทย์ดูอาการประกาศว่าเขาเสียชีวิตแล้วจากนั้นก็ส่งร่างไปยังโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งเพื่อทำการชันสูตรพลิกศพ นะครับแพทย์ฉุกเฉินได้ดูอาการของเขาแต่ตรวจไม่พบชีพจรจึงประกาศว่าเขาเสียชีวิต ราเชนทรากุมารนะครับเจ้าที่ประจำโรงพยาบาลได้ให้สัมภาษณ์กับ AFP นะครับร่างของศรีเกตกุมารถูกนำเก็บไว้ในตู้แช่ศพนาน 6 ชั่วโมง เพื่อรอญาติเดินทางมาถึงพอตำรวจและญาติมาถึงนะครับ เพื่อรับเอกสารการส่งศพไปชันสูตรพบว่าเขายังหายใจอยู่ นะครับนะฮะราเชนทรากล่าวว่ามันคือปาฏิหาริย์เลยล่ะนะครับศรีเกตกุมารยังนอนรักษาตัวยังโรงพยาบาลด้วยอาการโคม่าขณะที่ทางการ กำลังเร่งตรวจสอบความผิดพลาดของหมอที่ประกาศให้ชายคนนี้เสียชีวิตทั้งที่เขายังไม่เสียชีวิต ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราคงเห็นว่าจีนส่งสัญญาณทางการเมืองชัดเจนว่าจะไม่คุกคามรุกรานประเทศอาเซียน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามเดินสายไปตามประเทศต่างๆล่าสุดก็มายังประเทศไทยก่อนหน้านี้ก็ไปญี่ปุ่น นะครับไปสิงคโปร์เขาไปสิงคโปร์ใช่ฮะแล้วก็ไปเกาหลีใต้ จากนั้นก็มาที่ประเทศไทยนะครับเพื่อขอความร่วมมือนะครับในการที่จะบีบอาเซียนเล่นงานประเทศจีนนะครับก่อนหน้านี้ก็ไปบีบฟิลิปปินส์ บีบดูริโกตูเตอร์เต้เรื่องของการจะขึ้นศาลโลก นะครับเพื่อกำจัดคนของจีนออกจากการปกครองในประเทศฟิลิปปินส์ นะครับสิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ผู้บัญชาการกองกำลังของสหรัฐอเมริกายอมรับว่า ไฮเปอร์โซนิกของสหรัฐอเมริกานะฮะซึ่งสหรัฐอเมริกาก็มีการทดลองเช่นกันนะฮะก็ยังคงสู้ของจีนกับรัสเซียไม่ได้นะฮะเรื่องของโควิด -19 ตอนนี้ ทั่วยุโรปกลับมาระบาดนะครับแต่ละประเทศหลายประเทศนะก็ทำการล็อกดาวน์ประเทศแต่สิ่งที่ล็อกดาวน์สิ่งที่ตามมาก็คือการชุมนุมประท้วงต่อต้าน แล้วก็เกิดการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่นะครับกับประชาชนที่ต่อต้านมาตรการล็อกดาวน์ของแต่ละประเทศโดยเฉพาะฝั่งยุโรป ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับสิ่งที่น่าสนใจสาเหตุที่จีนออกมาเคลื่อนไหวนะครับหลักๆเนี่ย เกิดจากสหรัฐอเมริกานะครับใช้วิธีการนะครับ โลกล้อมจีน นะครับโดยให้อาเซียนเป็นหลักในการล้อมจีนนะครับไปเดินสายตามประเทศต่างๆเพื่อกดดันจีนหลังจากจีนรัสเซีย นะครับแล้วก็ ซาอุดิอาระเบียร่วมกันบีบขึ้นเรื่องของราคาน้ำมันในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกากำลังเสียเปรียบทั้งเรื่องของอาวุธของชัดเจนนะครับเรื่องของไฮเปอร์โซนิกก็แพ้ จีนกับรัสเซีย นะครับทำให้สหรัฐอเมริกาดิ้นทุกอย่างสหรัฐอเมริกากำลังโดนบีบหลังจากแพ้สงครามในตะวันออกกลางคราวนี้ก็กำลังบีบจีนกลับคืนนะด้วยการหว่านล้อมให้อาเซียนมาลุมกินโต๊ะจีน นะครับเพื่อที่จะ ต้องการแหล่งพลังงานใน พม่านะครับโดยเฉพาะที่รัฐยะไข่นะครับและต้องการที่จะแหล่งพลังงานได้แหล่งพลังงานในหมู่เกาะสแปรตลีย์ นะซึ่งจีนเข้าทำการครอบครองอยู่ นะครับซึ่งศาลโลกได้ตัดสินนะครับว่าเป็นพื้นที่ของประเทศฟิลิปปินส์ นะครับตอนนี้สหรัฐอเมริกาเดินเกมทุกรูปแบบใช้กลยุทธ์การหว่านล้อมทั้ง CIA นะครับทั้งการทูตบีบเกมทุกอย่างเพื่อให้ประเทศของตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดแต่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ตายแล้วฟื้น เป็นเรื่องแปลกๆอินเดียนี่แปลกเหมือนกันนะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงผู้ชายเรื่องการแต่งงาน นะฮะ แต่คราวนี้มาแปลกกว่าตายแล้วฟื้นในห้องดับจิต นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทย ถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานามว่าควานทอง
ปรองดองไฟ ทำดี สามัคคี อยู่สุมเย็น
เรื่องระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเร ล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นควรจะยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา
ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรแปรมปรีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ
อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสานเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา
ยิ่งใหญ่ในบุรพา
ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส
บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่ร้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
โอ้ย หนอ โอ้ ฟังก่อนท่านทั้งหลายพี่น้องไทยถิ่นสยาม เฮาเกิดอยู่เมืองงามสมญานาม ว่าขวานทอง
ปรองดองไฟทั้งดี สามัคคี อยู่สุขเย็น
เรื่องระบือ ทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวร สดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่ร้องชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเชิดธงแต่รงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
เรื่องระบือทั่วโลกเห็นสมดังเป็นบ้านเมืองไทยเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยามเฮา ภูมิใจหักไทยเมืองสยาม